ลบหน้าออก ดูผมใหม่สีน้ำตาลสิ เอาฟิตใหม่ของเธอไม่ได้ดูดีขนาดนั้นเพราะว่ากระโปรงน่ะทำมาจากผ้ากระสอบแล้วเธอก็มีเข็มขัดที่ทำจากหนังเทียม แต่ว่าเธอไม่ได้เศร้าหรอกนะเธอน่ะชอบชีวิตของเธอมาก ได้เวลาเรียนคณิตศาสตร์แล้ว ลูซี่กำลังแก้โจทย์คณิตศาสตร์อยู่ หนูนี่เรียนได้เร็วมากคำถามนี้เป็นของม.6 เชียวนะ อ่ะนั่งที่ได้ แต่แล้วเพื่อนร่วมห้องก็อยากจะเล่นขึ้นมาเอ๊ะแล้วทำไมเล่นกระดาษอย่างนั้นน่ะเบนถ้าอยากจะสร้างเครื่องบินแล้วก็เธอจะต้องรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์มากๆนะ มาตอบคำถามข้อนี้เลยโอ้สวยแล้ว
Oh. Hmm.
ไม่รู้อะฮะนี่เดี๋ยวฉันช่วยเอง โอ้โหเก่งมาก
Uh-huh.
เลิกเรียนได้เด็กๆขอบใจที่ช่วยฉันไว้นะไม่เป็นไรหรอก นี่อย่าเพิ่งมองฉันสิฉันยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยงั้นขอลบหน้าของเธอออกก่อนแล้วกันนะ ริมฝีปากของเธอแวววาวจังเลย ตกแต่งด้วยดวงดาว เอ๊ะจะเลือกวิกไหนดีนะอันนี้มะหรือว่าอันนี้ ใส่วิกผมสีทองดีกว่า ทำเสื้อสีขาว ส่วนแขนเสื้อก็จะพองๆหน่อย กระโปรงสีชมพูแบบนี้เข้ากับชุดเลย ใส่ถุงเท้าหน่อยแล้วก็ใส่รองเท้าคู่หรู แล้วก็ตกแต่งเธอด้วยสายเข็มขัดสีทอง ติดเพชรแล้วก็พลอยเข้าไป ตุ้มหูราคาแพงต้องมี ลิลลี่เธอดูรวยมากๆเลย ลิลลี่ได้เวลาตื่นแล้วนะ ต้องจ้างคุณสไตลิสต์มาแล้ว ฮัลโหลอมิเลียช่วยเอาชุดที่สวยที่สุดมาด้วยนะ อันนี้สวยจังเลย
Oh, wow.
ฉันว่าชุดนี้แหละดีกว่า ใช่แล้วค่ะ
Yep.
อยากจะลองใส่รองเท้าคู่นี้ดูไหมคะ สวยจังเลยอ่ะ งั้นมาหวีผมก่อนนะคะเอาละฉันพร้อมจะไปโรงเรียนแล้วขอบใจนะยินดีเสมอค่ะ
Goodbye.
เราจะอบดินเบาทำให้เป็นตุ๊กตาน้อย ใส่ชุดแล้วก็ทำหน้า แล้วเธอก็จะมีผมยาวๆทำมาจากเชือก และนี่ก็หวีนะ ใส่ลงไปในกล่อง ลูซี่กำลังทบทวนการบ้านอยู่ ฮ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ต้องเก็บกวาดห้อง แล้วก็เล่นดีกว่าอ๋อตุ๊กตาที่เธอมีเป็นหินเหรอจริงๆแล้วฉันก็อยากจะมีตุ๊กตานะ อ๋อง่วงนอนแล้วสิ คุณตารู้ว่าเธอน่ะอยากจะได้ตุ๊กตามานานแล้วเขาก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์หลานซะหน่อย เอาละวางไว้ตรงนี้นะ ฮะเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ มันมาจากไหนเนี่ย ว้าว ฝันของฉันเป็นจริงแล้วอ๋อมีข้อความเขียนไว้ด้วย รางวัลสำหรับคนเก่งจากคุณตาเหรอ หนูรักคุณนะคะคุณปู่ ตัดดินโพลิเมอร์ออกมาเลย แล้วก็ใส่ถาด อบเลยนะจ๊ะ อู้กำลังร้อนเลย มา paint กันเลยดีกว่า ใช้แปรงเพื่อวาดหน้า เธอมีผมสีทองแล้วก็ติดที่คาดผม ดีไซเนอร์ของลาลิลูออกแบบชุดให้เธอแล้ว บอกเลยว่ามันมาจากคอลเลกชันโดเซลาลาบาน่าเลยนะ แล้วก็ใส่เข้าไปในกล่อง ข้างในจะมีผ้านุ่มๆ แล้วข้างนอกก็จะมีกระจก แล้วเธอก็จะมี stand ที่ทำมาจากรูปหัวใจมีปีก เป็นตุ๊กตาที่ไฮโซสุดๆเลย โรงเรียนสำหรับคนรวยมีอะไรตื่นเต้นเสมอเลย สวัสดีจ้ะนักเรียน วันนี้เรามีการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์นะจ๊ะอ้าวฟังดูน่าสนใจ เจ๋ง และผู้ชนะจะได้ถ้วยรางวัลทองแท้ไปเลยนะจ๊ะ งั้นวาดรูปดูดีกว่า
อือหือ
แล้วเด็กผู้ชายข้างๆ ก็ทำโคมไฟ อีกคนนึงก็อยากจะทำหมวกวิเศษ คุณครูชอบภาพวาดของลิลลี่มากเลย เธอนี่เป็น genius จริงๆ
Wow.
โอ้แล้วโคมไฟนี่ก็ดูดีเหลือเกิน เอ๊ะหมวกนี่เอาไว้ทำอะไรนะ
Hmm.
อยากจะรู้จังเลยนะ มาเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ
Huh?
ฮะเธอดึงเอาตุ๊กตาทองให้ลิลลี่กับเลโก้สุดเท่ให้กับเด็กชาย
Whoa.
เป็นตุ๊กตาที่ฉันชอบจริงๆอะ และผู้ชนะก็ได้แก่นักมายากลของเรา เย้ เราจะตัดกระดาษให้เป็นรูป backpack นำออกมาเลย จากนั้นก็ติดกระเป๋าหน้าเข้าไป แล้วก็คลุมขอบด้วยเชือก ใส่กระเป๋าเล็กๆข้างๆด้วยนะ จากนั้นก็สายสะพาย ลูซี่จ๋าทำอะไรอยู่หรอเพิ่งอ่านหนังสือจบแล้ว งั้นใส่ลงไปในกระเป๋าดีกว่าหวังว่าจะไม่ลืมอะไรนะ
Let's go.
มาถึงโรงเรียนจนได้ เย้มาทันเวลาพอดี นำกบเหลาเก่าๆมาเลย ติดสองชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน แล้วก็ใส่ริบบิ้น ตัดหลอดสีทอง แล้วก็ทำสกูตเตอร์ ทำให้เป็นสีทอง รถบัสขอล้อหน่อยนะ สกูตเตอร์ที่มีล้อเป็นเพชรแล้วก็ยังมีกระเป๋าทองอีกเหรอ สวยจังเลย สงสัยจะแพงน่าดู วันนี้อากาศดีดีคุณคนรับใช้มาทำอะไรที่นี่
ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วนะครับคุณหนู
อีกแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเอา backpack scooter มาก่อนนะ เหมือนทำมาจากทองแล้วก็เพชรแท้เลย ว้าว สวยจัง แถมยังสามารถเก็บของได้หลากหลายอย่าง
ที่เหลือเดี๋ยวผมถือไปให้เองครับ เรียนให้สนุกนะครับคุณหนู
ตัดกระดาษลังออกมา แล้วก็ติดเข้าไปด้วยกัน จากนั้นก็ติดไม้ให้เป็นโต๊ะ แล้วก็เก้าอี้ perfect เลย เรากำลังเริ่มเรียนวิชาแรกกันอยู่ แล้วลูซี่ก็อยากจะเป็นคน present คนแรกเลย หลังลูซี่ present งานจบ เด็กผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนต่อไป
Hey.
แต่ว่าเขาน่าตื่นเต้นเกินไป ลูซี่หนูน่าจะเข้าประกวดนะ
อะฮะ
นี่จะใบสมัครจะต้องเขียนแบบนี้นะ ของเล่นเนี้ยน่าเล่นจังเลย เอ๊ะเอาไปทำอย่างอื่นได้หรือเปล่า เราจะดัดแบบนี้ให้เป็นรูปทรง ทาให้เป็นสีทอง ไม้เนี้ยจะตีลูกบอลได้แม่นยำ แล้วก็พันเชือกที่ด้ามจับ ลูกเทนนิสจะตกแต่งไปด้วยทองแล้วก็เงิน ใครว่าเล่นกีฬาแล้วจะไม่มีสไตล์กันล่ะ ได้เวลาวิชาพละแล้วนะจ๊ะเด็กๆ สวัสดีจ้า ฮัลโหลเด็กๆ
Hey!
ลิลลี่แล้วก็เด็กสเตอร์กำลังซ้อนกันอยู่อ่ะ
ครูเห็นนะ ได้เวลาเล่นเทนนิสกันแล้วจ้ะ
แต่ว่าเด็กๆก็มาเล่นกันต่อ
อ๋อ <laughs> เอาล่ะ อยู่ตรงตำแหน่งนะ เสิร์ฟลูกเลยจ้ะ
อ๋อเด็กสเตอร์นายทำได้ดีมาก แต่ว่าลิลลี่ตีไม่ได้เลยสักลูก โถเอ้ย รับไม่ได้สักลูกเลย ไม่อยากจะเล่นแล้ว
อ๋อลิลลี่ วันนี้เป็นอะไรไปอะฮะ
Hmm.
มา เดี๋ยวครูจะช่วยสอนเทคนิคเองนะ
แล้วเธอก็ลองเรียนรู้จากความผิดพลาดตีเลย เป็นวิชาพละที่น่าสนใจมาก วันนี้เล่นดีนะลิลลี่
วันนี้เราจะมาเล่นฟิตเนสกันนะจ๊ะ เอาล่ะ เริ่มเลย เราจะลองไต่เชือกแบบนี้ดู เด็กชายคนแรกจ้ะ แล้วก็ลูซี่ ทีนี้ก็ได้เวลาโหนบาร์แล้ว
โอ้โห นี่นายทำได้ไง แต่แล้วลูซี่ก็ทำได้ดีมากเลย
เก่งจังเลยลูซี่ เธอนี่มีพรสวรรค์มากๆเลย
เย้ ในที่สุดก็เลิกเรียนแล้ว นี่เธอ มาทำลูกบอลจากกระดาษมา ไปเตะบอลกัน นี่อย่าให้ครูรู้เชียวนะ มา เริ่มเลย <laughs> แบบนี้สนุกกว่า และแล้วก็ได้เวลาไปแข่งขัน การแข่งขันช่างเข้มข้นเหลือเกินลูซี่และลิลลี่ไม่ยอมแพ้กันเลย เด็กๆทั้งสองฉลาดกันมาก หนังสือเล่มไหนที่บาวโรลี่เขียนตอนที่เขามาเยี่ยมลาลาทาวน์ชีวิตตุ๊กตาค่ะ เมืองหลวงของลาลาแลนด์เปลี่ยนไปกี่ครั้งจ๊ะ ไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ ถูกต้องจ้ะ หมดเวลาแล้วเรามานับคะแนนกันดีกว่านะจ๊ะ โอ้ยตื่นเต้นจังเลย และผู้ชนะได้แก่ลูซี่ค่ะ High five หน่อย เธอนี่เก่งจัง เย้ลูซี่เป็นเด็กที่ฉลาดเหลือเกิน แล้วเธอก็ได้ทั้งเงินรางวัล แล้วก็ถ้วยรางวัลทีนี้บ้านของเราก็จะอยู่ดีกินดี แล้วโรงเรียนก็จะดีขึ้น ในที่สุดความฝันก็เป็นจริง